ปีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เราจึงจะมาทำกันใหม่สำหรับงานประจำปีวัดเตาปูน
พบกับสัมมปีพาไป Channel อีกเช่นเคย
สิบเอ็ดถึงสิบสี่ธันวาคมของทุกๆปีนะครับ
วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงานวัดครับ
เราเปิดโอกาสให้พี่น้องนะครับ
วัดเตาปูนชลบุรีครับ
ได้ร่วมทำบุญนะครับในส่วนของ
มา งานปิดทองครับ
งานประจำปีวัดเตาปูนนะครับใครที่จะถวายละครให้หลวงพ่อนะครับก็ติดต่อได้ที่กองอำนวยการได้เลยอำนวยการนะครับ
หลวงพ่อพลอยครับ ไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ
ได้เลยครับติดต่อที่กองอำนวยการได้เลยสำหรับ
บรรยากาศประดับไฟได้สวยงามมากครับ
ละครลำนะครับเดี๋ยวก่อนที่ลูกเดี๋ยวก่อนที่ลูกขอทำบุญก่อนเนาะเออแม่ คุณแม่ก็จะทำบุญคุณลูกก็จะบอกจะ เออ บ้าเรื่องทำไมเออเป็นไปได้หมดแล้วเอออ่ะ นะครับต่อดวงชะตาต่อชีวิตนะครับต่อให้อะไรดีขึ้นนะครับเออไม่ต้องอธิษฐานอะไรมากมายแล้วก็การทำง่าย เออก็ไม่ใช่อะไรยะยังไงถามแต่
วิหารหลวงพ่อพลอยครับ
ไม่มีขอให้มีมีแล้วก็มีขอขอให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองโอ้เกิดขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็มีทุนเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งยังขาดอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับมีสองล้านขาดและสองล้านนะครับก็เราไปช่วยกันตอนนี้นะ
เยอะมากครับ
ครับ
ก็พร้อมด้วยเพลงคุณทองต้องไทย
ครับคนเยอะมากครับมาเที่ยวงานครับ งานมีถึงวันที่สิบสี่
สามท่านด้วยกันมาครบ
ธันวาคมครับ
ดารารับเชิญคืนนี้
มาเที่ยวชมได้ครับ
แถมพบแถมบ่อยท่านผู้ชม
พรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้ายครับ
มีทุกคืนครับเพลงคุณไทย
ท่านกลับบ้านไม่ได้ไปรับที่ผมนะครับ
มาก็มี
เออไม่มีอะไรบ้างบอกว่า
ที่ทำบุญนะ
อะไรหกสิบบาทพอ
รถยี่ห้ออะไรก็ไม่ได้ผมให้เลย
มา เอามาจากไหนเอาครับเอาสองตัวพอ
นะครับเออครับ
ผ้าป่าลอยฟ้า
หกสิบบาทพอจะตู้เย็นเอา
ประดับประดาไฟได้สวยงามครับ
ครับนะอันนี้ประมาณหกคิว
ใช่ครับ
หกคิวขายไปเดินมานี่ก็ได้จ้ะ
ทำบุญครับ
มา
แม่กำลังถวายอยู่ท่านมาชุดต่อไปก็นั่งคอยแป๊บหนึ่งนะครับเออแล้วแต่กติสตางค์นะครับ
จริงเลยเอา
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะ
มาตู้เย็นมา
เอาช่วยนะครับใครทำบุญ
ตู้เย็นมาเลย
ชุดละยี่สิบบาทจำได้เลยนะครับให้มีเงินนะครับ
เอาอย่างนี้นะ เอาบัตรสีเขียวก่อน
ที่มีเจดีย์เหลืองๆนะครับ
อันไหนก็ขายไปเรื่อยๆหกสิบบาท
ที่มีเจดีย์เหลืองๆก็มีไฟหมุนหมุนอยู่
เอาบัตรสีเขียวก่อน เดี๋ยวเราจะเชิญจักรวาลสามปีซ้อน
ไม่ ซื้อให้เขา ซื้อให้เขาอย่างเดียวนะครับอย่างนั้น
เออ
เรารีบซื้อให้คนอื่นตามเราจะได้ไม่ต้อง
ครับ เดี๋ยวขอเชิญ
เออนะแต่ว่ากินมาลอยฟ้าอะไรมาตรง
บรรยากาศครับคนเยอะมากครับ
ไหนไหนไหนที่มาจากประเทศ
นั้นที่อยู่ปุ๊บ
ช่วงนี้
ลาวต้องขอขอยกมือคน
ฟ้าโน่นนะเออ
ลาว
เราเป็น
ลาวอ่ะ
อนาคตนะครับ
นะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธ
ถ้าพักเงินสูแล้ว เดี๋ยวเวลาออกรางวัล
มอเตอร์ไซค์ครับของยามาฮ่า
เราทำแบบนี้
สทของ
บรรยากาศคนเยอะครับ
ทุกท่าน
ฝั่งนู้นเป็นตะกร้อลอดห่วงครับ
แปไปอีกทีหนึ่งไงหนึ่งศีรษะมา แปมาหนึ่งศีรษะมา ไหลไปโอ้
เป็นไรนะครับว่าคือดูแลกันไป
ไป แป
น้อง
เต็ม
พระอาจารย์อาจารย์ชอบอะไร ไม่จำเดินเนี่ยเดินเนี่ยเนี่ยบอกอย่าทิ้งไปไม่แหละไม่ถึงที่มาไม่ถึง
แปเต็มสนาม
เออนะ นะครับบอก
อ่ะมาบวกพับบวกให้เหลือลูกหนึ่ง
บอกที่ สนุกนะสนุกมากนะแต่ก็ต้องดูทุกคนนะ
ไปเปล่าๆไปทีนึงก่อนสีไหลมา
ทุกคน ดูดูนะ
ว่าไงจ๊ะ
แต่ที่เอาของเราเนี่ยนะจะได้
ไป ศีรษะ
นะครับก็จะดูนะไป
เปิดแปมาก่อนอีกทีหนึ่งจ้ะ
ผมไปที่ อะไรนะ
ไป มาอ่าศีรษะเปิดแปมา
ขอนแก่นนะ นั่งดูที่ มันดีฟังไม่รู้เรื่อง
มาบวกเช็คไหลมา
พอรู้ได้แต่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเรา
ไหล เต็ม ไปเบาๆมา
อันนี้ทดลองความแม่นครับ ยิงหยางสติ๊กครับ
สีไหลไปทีนึง ไปเบาๆมา ไป สิบห้าคะแนน
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวก โซนของเล่นครับปลาโป่ง เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในครับ ว่าจะเป็นอย่างไรไปตามกันมาเลยครับ ทุกคนมาอีกโซนหนึ่งครับ ตอนนี้ คนเยอะแน่นครับ มีทั้งของกิน หรือว่าเสื้อผ้าครับ
ความรักก็ต่อจากต่อ หมายเลขตัวต่อไปหมายเลข สิบ
เสื้อผ้าเด็ก
สิบดูกันดีๆกันแล้ววางไว้เลยนะคะเดี๋ยวพระอาจารย์
สวยๆครับ มาเที่ยวมาหาเลือกซื้อได้ครับ
เดียว
ของเยอะ
สิบ สิบแล้วก็กระเป๋าความรักไปต่อจากต่อ
เหลืออีกคืนหนึ่งครับวันที่สิบสี่ฮะ
หมายเลขตัวดูกันดีๆนะคะ สิบสองแล้วก็กระเป๋าความรักไปต่อจากต่อหมายเลขตัวต่อ
ลูกเอ้ยหนูน่ะนั่งกับพระคุณเจ้าได้เลยเนาะไปทั้งหมดเลยลูกสาวด้วยน้องนะ ใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้เลย น้องโบทำอะไรอยู่ที่ไหน อยู่น้ำและขอเชิญทุกท่านต้องรถลูกผม
ครับก็ขอขอบคุณทางด้านคุณพี่สนิทเพียงสมนะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ นะครับ ก็ขอขอบคุณไปยังคุณเพ็ญศรีคุณปลื้มหรือว่าเจ๊อ๋อยนะครับและก็น้องแป้งคุณปลื้ม นะได้ถวาย
วัดเตาปูนนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมานะครับรับใช้เป็นได้รับเชิญคืนที่สามนะฮะ โอ้โหยืนกัน เยอะแยะเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับผมสวัสดีทางบ้านทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีพี่น้องชมจากทางบ้านด้วยนะฮะไลฟ์สดบ้านบางระจัน
อีกไม่กี่ปีรอรอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นาน หรอกนะ จะหวนคืนมา ดังคำขอร้อง อดทนตั้งใจรอสุขสดใสเป็นคู่ครอง น้องเท่านั้นที่พี่หมายปอง
ไหวไหมจ๊ะ
แม่เนื้อทองคนงาม อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ ถนอมความรักพี่เอาไว้ ถนอมดวงใจ อย่าให้บอบช้ำโปรดจงตั้งใจรับปากเธอไว้ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าค่ำย้ำเตือนประจำทุกทุกนาทีรักเธอไม่เคยสุดหัวใจสุดหัวใจเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจรักเรื่อยไปให้เธอจงรอ วันนี้มีศิลปินรับเชิญมาประมาณสามเข่งนะฮะ
สามท่าน
พอเอาสามท่านนะฮะ
คน
สามเก่งและเข่งและท่าน
ลิเกไม่ใช่ปลาทูมาเป็นเข่ง เก้าอี้บุญยี่กุศลนะครับเป็นตัวยี่สิบบาทนะครับร่วมทำบุญกับ
ครับส่วนโซนข้างหลังก็จะเป็น ของกินครับ แล้วก็มีบ้านลม ม้าหมุนฮะ ที่ระบายสีเด็กๆคงชอบทางนี้ครับคนเยอะครับ มาเที่ยวชมได้ครับที่วัดเตาปูน ชลบุรีฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่ระบายสี รถไฟน้อยก็มี ครับหลังจากที่พาทุกคนเดินชมงาน วัดเตาปูนเรียบร้อยแล้วก็ จะได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีแต่ความโชคดีมีชัย รวยรอดปลอดภัยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ